ตดูมันจะมีเสาด้านหน้าสามต้นเสาด้านข้างและเสาด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมให้ถอย ระยะห่างด้านข้างจากเสาต้นแรกถึงต้นถึงรถเราเนี่ยดูว่าย้ายห่างเกินหนึ่งเมตร ถอยมาให้เห็นเสาต้นแรกตรงกระจกสามเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็ให้หักพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายให้หมดเลย แล้วก็ค่อยๆถอย จังหวะที่ถอยเนี่ยเราต้องการให้รถเราเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศากับแนวซองนะครับก็ให้ดูกระจกขวานะครับดูกระจกขวาให้เห็นเสาด้านหลังในกระจกขวาครบสามต้น นะครับมุมมองมันจะได้ประมาณนี้ โอเคพอได้สามต้นประมาณนี้ปุ๊บแล้วก็หยุดคืนล้อให้ตรง ครับพอคืนล้อตรงเสร็จแล้วเทคนิคในสนามสอบก็คือจะต้องถอยหลังตรงๆไปดูให้ล้อหลังแตะเส้นสีขาวหรือสีแดงนะครับในสนามสอบ นะครับถอยแตะเส้นปุ๊บแล้วก็พอล้อแตะเส้นก็ให้หักขวาหมดเพื่อที่จะต้องการจะเอาท้ายไปขวาแล้วตั้งลำให้มันตรงนะครับถอยก็ระวังด้านข้างด้านหลังนะครับ แล้วจังหวะที่ถอยไปแล้วเนี่ยมันตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรให้เดินหน้าโยกอีกทีหนึ่งเพื่อ แต่งให้รถมันเข้าซองได้นะครับให้อยู่ในลักษณะลำตรงพอดี รถก็จะไม่ คล่อมเส้นคล่อมซอง นะครับหลักเกณฑ์ก็คือหูกระจกต้องไม่ล้นเส้น นะครับแล้วรถอยู่ในซองพอดีล้อต้องตรงด้วย ล้อล้อ ล้อล้อ ยังไม่ตรง ล้อยังไม่ตรงนะครับ พวงมาลัย ยังไม่ตรงต้องให้ตรง ยังไม่ตรงต้องคือล้อให้ตรงก่อน ล้อยังไม่ตรง ยังไม่ตรงครับ เช็คพวงมาลัยได้เลย โอเคอ้าวเกิน ไม่ตรง โอเคตรง ต้องคือล้อให้ตรงทุกครั้งนะครับถึงจะถือว่าถอยเสร็จสมบูรณ์นะครับโอเค